สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่กำลังรับชมช่องพลายขุนช้างสะพานบุญอยู่ในขณะนี้นะคะ มาดูน้องใบบุญนะคะ เล่นตอนเช้าๆวันนี้ลมแรงมากเลยนะคะ เล่น ส่วนแม่หมวยของเราก็ปล่อยนะคะ ปล่อยไว้นะคะ ปล่อยให้เดินในคอกนะคะ มาเหมยมา ใบบุญไปแล้วไปหาแม่แล้วนะคะ ไปหาพี่กาลเกตหรือเปล่าคะพี่กาลเกตอยู่ข้างหน้านะคะ ใบบุญ ใช่ไหม ไปไหนคะ เจ๊ไหมห่วงนะคะ ห่วงน้องใบบุญไปหาพี่กาลเกตนะคะ จะกอดไว้นะคะ ปล่อยให้เขาเดินนะคะ ปล่อยเป็นธรรมชาติและเดินในคอกออกกำลังกายนะคะ เดี๋ยวใบบุญก็จะเรียนรู้ตามแม่เหมยนะคะ เขาจะหัดถูต้นไม้เหมือนแม่นะคะ แม่เหมยทำให้ดูนะคะ เดี๋ยวใบบุญทำตามนะคะ จะหัดถูตามแม่แล้วนะคะ เรียนรู้ได้เร็วมากนะคะ น้องใบบุญ ถูแล้วนะคะ ถูตามแม่เหมยแล้ว <laughs>
ได้กินยาย เอามาเลยเด้อ ที่คอยน้ำ ได้ไอ้คอยเอาน้ำยาย ที่เลยเด้อ
ใบบุญจอมโซน ใบบุญ โอ้โหเอาละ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 เตะแม่ละเตะ เดี๋ยวสิคะทางเยอะแยะไม่ไปนะคะเบียดแม่เองนะคะ ดื้อขนาดนะคะน้องใบบุญ อันนี้แล้วลูกแล้ว ใบบุญ ไหนหนูอยากกินอะไรคะอยากกินกล้วยเหรอคะ เดี๋ยวรอให้พ่อก่อนนะคะเดี๋ยวพ่อกลับมาก่อนพ่อยังไปตัดหญ้าอยู่นะคะยังไม่มานะคะ
นี่เป็นฝรั่งเหรอ จางยังไงก็จะ เออ
ใบบุญมาทางนี้แล้วลูกแล้ว
นี่เพื่อนไง
ทางนี้แล้วลูกแล้ว
นี่เพื่อนไง อันก็เลยคืออาจารย์อันก็กำลัง
มานี่มานี่แล้วมานี่แล้ว มานี่นี่
นี่เพื่อนไง
มานี่แล้ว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 มานี่แล้ว ใบบุญ ใบบุญ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วลูกแล้วแล้วแล้ว มานี่มานี่มาหาแม่นี่ มานี่แล้ว
เย้ ทักที
มาแล้วแล้วมาหาแม่แล้วลูกแล้ว
วันวันวันแล้ววันนี้แล้ว
ไม่นะ
ตีเพื่อนหันเงือบหนูตั้งโนครับดีเลย
มาแล้วคนเก่งแล้ว
ตีน้องไอ้ล่อมวยชุดเดียว วัน หรือวันเอาแล้ว
ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องขุนช้างสะพานบุญด้วยนะคะ
ไปวันออกจากฮะ
ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศนะคะที่คอยเป็นกำลังใจให้เรามาเสมอนะคะมาตลอดนะคะ
นี่น้องตา ที่ที่อาจารย์หมอ ที่อาจารย์หมอ
ส่วนทางนี้จะเป็นครอบครัวควานช้างของเรานะคะที่สวนวังทองของเราที่กำลังช่วยกันทำ อ้อยนะคะปอกอ้อยแล้วก็ ทำสับปะรดไว้ขายนะคะ ไม่ใช่ไว้ขาย ไว้ขายทางออนไลน์ประมาณบ่ายบ่ายโมงนะคะวันนี้นะคะ ขอแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะช่วยอุดหนุนด้วยนะคะ จะมีการเปิด ขายออนไลน์ ประมาณ บ่ายโมงนะคะของวันนี้นะคะ นะคะ เล่นเล่นน้องใบบุญต่อเลยนะคะ เราช่วยกันนะคะเราช่วยกัน ทำทุก มาแล้วใบบุญมาแล้วใบบุญ อยากนอนแล้วเหรอคะอากาศเย็นใบบุญคงอยากนอนนะคะ ลมพัดเย็นๆเนี่ยใบบุญ นอน กินอะไรอีกลูกกินอะไรอีกนะ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว เก็บอะไรกินน่ะ มานี่มานี่มานี่แม่ดูหน่อยแล้วแล้วมานี่แม่ดูหน่อยมานี่มานี่แล้วแล้วคนเก่งแล้ว มานี่มานี่แม่ดูหนูกินอะไรคะเฮ้ย อันนี้ค่ะเป็นอะไรคะนี่ใบอะไรคะนี่ <laughs> กินไม่ได้ลูกกินไม่ได้เอาทิ้ง เอาทิ้งเอาทิ้ง เดี๋ยวพ่อมาพ่อป้อนกล้วยนะคะคนเก่งเดี๋ยวพ่อให้กินกล้วย โอเค โอเคเฮ้ยใช่อยากนอนแล้วเหรอ ว้าอยากนอนแล้วเหรอดูตาแดงเลยอยากนอนแล้วเหรอลมพัดก็แรงนะคะโอ้โหโหโหโอ้โหอยากนอนแล้วเหรอคะ เอาของออกจากปากก็โกรธด้วยนะคะ ไม่พอใจแล้วนะคะดูตาสิคะ ไหนวันนี้มาสวัสดีจ้าแม่แม่ เอฟ ซี หรือยังลูกฮะหนูสวัสดีค่ะหรือยัง วันนี้แล้ววันนี้เนาะ สวัสดีค่ะก่อน ไปแล้วนะคะ มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวพาวิ่งมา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  มาเร็วเร็วเร็ว ใบบุญ ไปอ้อนแม่เมยอีกแล้วนะคะจากทานต้นสับปะรดกับแม่หรือเปล่า มานี่มาทางนี้ มานี่แล้วลูกแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาเร็ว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 เร็วเร็ว นี่นี่เล่นบอลนะเล่นบอลนะลูกละ มาเล่นบอลแล้วเล่นบอลแล้วละ เอาบอลล่อนะคะ ใบบุญจะมาไหมคะเอาบอลล่อแล้ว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  แล้วแล้วแม่มีบอลนี่นี่นี่ฟุตบอลนี่แล้วแล้วแล้ว ใบบุญ ใบบุญ แล้วนะคะมาแล้วนะคะ โอ้ <laughs> เห็นลูกบอลมาแล้วนะคะไหน เล่นไม่ได้กลัวหนูพลิกเจ็บขาลูก กลัวเจ็บขาเล่นไม่ได้กลัวเจ็บขา นี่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  ดูมือน้อยๆของน้องใบบุญ เพราะแม่เหมยปล่อยนะคะเราเลยไม่กล้าให้เล่นบอลนะคะ แม่เหมยเขาจะห่วงมากถ้าเวลาเล่นบอลนะคะ ไหนไหนไหนมือถึงว่ะมือถึงว่ะ มือถึงว่ะ มือถึงไหมคะ อยากเล่นละอยากเล่นวันละอยากเล่นวันละอยากเล่นวันละ <laughs> อยากเล่นวันละอุ้ยโกรธแรงละ เดี๋ยวมือน้องใบบุญ เคี้ยวอะไรเยอะคนนี้เยอะ ไหนเห็นเคี้ยวปากเคี้ยวตลอดเวลาเลยเคี้ยวอะไร เคี้ยวอะไรคะ นี่เสียงกบกบกบแม่เหมยมาละแม่เหมยมาละ แม่เหมยมาละ แม่เหมยมาละ จะจะเอ มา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 นี่แล้วลูกแล้ว หลับไปแล้ว ก็ขอจบคลิปน่ารักของน้องใบบุญไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ